คะตอนนี้
คุณคุณลุงเป็นเจ้าบ้านนะบอกว่าคุณลุงบอกว่า
<laughs>
นี่คนเมืองนนท์อย่าให้พูดบ่อยอย่าให้พูดมากมาอยู่ข้างหน้าเวทีเยอะๆ
เออ เออ เออนั่นแหละค่ะยังบอกอยู่แต่ว่ายังไงนะคะคิดว่านะคะคงที่วัดแจ้งสิริสัมพันธ์เนี่ยเราคงจะต้องมาซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะคาดว่าอย่างนั้น
มากๆว่าอย่างนั้น อืม ครับ เพราะว่าพื้นที่โอ้โหต้องบอกเลยสุดยอดจริงๆครับ
โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดจริงๆนะคะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกท่านก็เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเราจะมีการประชาสัมพันธ์บอกไปนะคะว่าที่นี่จะจัดอีกเมื่อไหร่นะคะ
ครับต้องฟังที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับของป่าย่น
ค่ะ ค่ะ
และ เก้าสิบจุดสองห้า ของ
ของคุณข้าวเหนียวแอล
ข้าวเหนียว แอลเอ
เอ นะคะหรือว่าไม่อย่างนั้นก็คือเข้า ไทย วอยซ์ ดอท โอ อาร์ จี ได้นะคะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วล่ะพี่น้องอยากเจอมากๆนะคะหนุ่มดุดันรูปหล่อ
เหมือนเพลงที่เบิ้ลวารีแต่งให้หมาดหมาด
อ้าว
วัน
พบ
เดี๋ยวก่อนเพลงเนี้ยวันพฤหัสบดีนี้นะฮะรายการ
เออ
Music Love Live ดี เจ Search ได้ออกเป็นรายการแรก
โอ้แน่เลยเหรอ
ออกทีวีนะ
แล้วจะลงตกลงก็ทำทำเสร็จแล้วยังเนี่ยพี่จะขอเอาไปเปิดบ้างเลยนะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเข้าห้องบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวบอก
ค่ะ เออเอาละ ค่ะ
ปรบมือดังๆต้อนรับเลยแล้วกันครับหนุ่มโคราชครับ
หนุ่มโคราชค่ะ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตใส่แว่นนะครับแพ้แสงครับ ฮะ <laughs> เห็นแต่เสื้อ ครับ โอ้ก็ทำไงได้ครับเกิดมาตัวดำฮะเป็นอย่างนี้แหละเนาะ <laughs> ครับ โอ้ กำลังใจดีเนาะครับขอบคุณมากครับนะทุกท่าน ก็ เป็นครั้งแรกที่มาเวทีนี้นะครับแล้วก็มาที่นนทบุรีอย่างเป็นทางการสักทีก็คือเวทีกวปที่นี่แหละฮะ ครับก็ ฮะก็ความรู้สึก คือมาหลายครั้งมาถึงแค่ศาลรัฐธรรมนูญฮะแต่ไม่เคยมาตรงนี้สักทีหนึ่ง ก็ได้มาแล้วก็ ขอบคุณนะครับการประสานงานนะครับคุณข้าวเหนียว แอล เอ นะครับคลื่น เก้าสิบจุดสองห้า จังหวัดนนทบุรีแล้วก็คลื่น แปดสิบแปด นะครับจุดสองห้า ของป่าย่นนะครับซึ่ง ก็ ช่วยกันนะครับนะครับแต่ละคนนี่แม่งก็แย่ๆกันทั้งนั้นนะครับสำหรับกวปกำลังที่เราจะเดินเนี่ยณขณะนี้เนี่ยมันยาก ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ฮะครับกวปทำหน้าที่ของตัวเองในรูปแบบที่ต้องบอกว่า ไอ้พวก ไอ้พวกที่เป็น ไอ้พวกที่มันเป็นอำมาตย์เนี่ยมันงงนะฮะ มันงงว่าพวกมึงเนี่ยตกลงพวกมึงเป็นใครกันแน่เนี่ยใครอยู่เบื้องหลังพวกมึงทำไมพวกมึงถึงกล้าขนาดนี้ทำไมพวกมึงถึงกล้าวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตุลาการ ทุกอย่างแม้กระทั่งสามศูนย์เก้าเนี่ยอันนี้มึงรู้ไหมว่ามันเป็นทหารนะเนี่ย ทหารอยู่ข้างหลังเลยฮะสามศูนย์เก้านี่ฮะบล็อกอย่างเดียวเลยฮะรัฐบาลยังไม่กล้าแล้วทำไมกวปกล้าฮะ เพราะความเสียหายของประเทศที่ประชาชนยังไม่รู้ ประชาชนมองว่าเอ๊ะสามศูนย์เก้ามันก็ไม่มีปัญหามันก็อยู่ในนั้น แล้วก็ไปเชื่อไอ้ตอแหลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าในแนวคนเสื้อแดงเลือกเรียกก็เรียกไอ้เฮียมาร์คหรือไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมว่ามันเป็นคำที่เหมาะสมนะครับผมหาประโยชน์อะไรจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นนักการเมืองประเภทไหน มาทำให้ประเทศชาติล่มจมไม่พอครับไอ้ความเสลอความปัญญาอ่อนของไอ้มาร์กเนี่ยฮะที่ออกมาปกป้องมาตราสามศูนย์เก้าแล้วก็บอกว่ามาตราสามศูนย์เก้าเนี่ยจะนิรโทษกรรมให้พันตำรวจโทดรทักษิณ ผมไปอ่านกฎหมายไปอ่านมาตราสามศูนย์เก้ามันนิรโทษกรรมให้ตรงไหนวะไอ้มาร์คมึงเคลียร์ให้ประชาชนทราบหน่อยได้ไหมผมก็ไม่เข้าใจสื่อมวลชนมันก็ไอ้มาร์คพูดแบบนี้ก็ตามนั้นสื่อมวลชนแทนที่จะบอกว่าเฮ้ยมาตราสามศูนย์เก้ามันไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้นะสื่อมวลชนก็เสือกไปเชื่อตามไอ้มาร์คอย่างฮะก็ไปลงข่าวตามนั้น ว่าสามศูนย์เก้านิรโทษกรรมให้พันตำรวจโทดรทักษิณ คนละเรื่องเลยฮะ สามศูนย์เก้าคือนิรโทษกรรมให้คณะรัฐประหารทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต แล้วผมถามมันเกี่ยวอะไรกับพันตำรวจโทดรทักษิณถ้าจะถามว่าจะแก้สามศูนย์เก้าเป็นประโยชน์กับประชาชนไหม ประชาชนเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากมาตราสามศูนย์เก้าเพราะคณะรัฐประหารได้จุดเดียว มันคุ้มครององค์กรอิสระคุ้มครองรัฐประหารคณะรัฐประหารหรือว่าคมชทั้งหมดครับ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับประชาชนแม้แต่อย่างเดียวแล้วจะเอาเก็บไว้ทำพ่อเหรอครับ มาตราสามศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอามาตราระยำนี้ไว้ แล้วก็ไม่ควรที่จะมีในประเทศไทยถามว่ามึงล้างผลาญประเทศแปดแสนล้านแล้วมึงออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองครับ รัฐธรรมนูญชั่วคราวที่คณะคมชแต่งตั้งเอาไว้ เมื่อแต่งเมื่อแต่งเอาไว้เรียบร้อยเพื่อป้องกันความผิดของตัวเองฮะแล้วก็เอามาใช้ในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบผมถึงด่าว่าไอ้เหี้ยตุลาการทั้งหลายพวกมึงนี่มันเหี้ยจริงๆพวกมึงปกป้องมาตราสามศูนย์เก้าได้ยังไงมึงให้มันอยู่ในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบได้ยังไง พวกมึงมีใจเป็นธรรมกันบ้างหรือเปล่า มึงก็รู้ว่าสามศูนย์เก้ามันไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นกับประเทศไทยแต่มึงก็รองรับกัน ไม่มีหมาตัวไหนออกมาพูดสักคนหนึ่งว่าไอ้สามศูนย์เก้ามันไม่ควรมีอย่างนี้ผมจะเชื่อตุลาการได้ยังไง จะให้ประชาชนอย่างผมเชื่อพวกคุณได้ยังไงความผิดคุณยังปกป้องเอาไว้เลย แล้วคุณจะมาเอาความยุติธรรมจากไหนจากพวกคุณได้ประชาชนจะเอาจากไหน มันไม่มี แค่สามศูนย์เก้ามึงยังเคลียร์ไม่ได้มึงยังบอกว่าตัวมึงเป็นตุลาการกันอีกเหรอไอ้ควาย เอาง่ายๆว่า กล้าพูดกันสักคนหนึ่งไหมไอ้เรื่องมาตราสามศูนย์เก้าเนี่ยกวปก็พูดก็ท้าทายกันแล้วฮะ ในระดับผู้บัญชาการทั้งหลายเนี่ยกล้าออกมาพูดไหมฮะ ไม่กล้า พอจะแตะต้องสามศูนย์เก้าฮึมฮึมเฮ้ยเดี๋ยวจะปฏิวัติอย่างนี้กูบอกว่ามึงมาเลยปฏิวัติเดี๋ยวกูรอตั้งนานแล้วกูไม่ต้องการอยู่แบบนี้ กูไม่ต้องการให้พวกมึงมีอำนาจอยู่กูก็อยากพิสูจน์เหมือนกัน ว่าพวกมึงหรือกู มาว่ากันเลยฮะ วันนี้ประชาชนเตรียมความพร้อมแล้วครับมันไส้มานานแล้วปล่อยพวกมึงมานานแล้วในการทำลายประเทศฮะ สามศูนย์เก้าทำลายความเจริญของประเทศแปดแสนล้าน ประเทศไทยเสียโอกาสทันทีแปดแสนล้านพ่อแม่พี่น้องผมต้องเน้นย้ำเรื่องนี้ เพราะไอ้พวกเหี้ยหน้ากากขาวแม่งไม่รู้ เพราะมันไม่เคยที่จะศึกษามันไม่เคยที่จะไปแตะต้องไอ้มาตรานี้แล้วมึงรักประเทศตรงไหนประเทศไทยเสียหายแปดแสนล้านฮะจากการปฏิวัติทันทีฮะผลกระทบส่งทันที หน้ากากขาวทำไมมึงไม่ออกมาโจมตีอ่ะไอ้นั้นน่ะมันยิ่งกว่าโกงชาติโกงแผ่นดินนะมันปล้นแผ่นดิน ไอ้สามศูนย์เก้าไอ้คณะคมชเนี่ยมันปล้นแผ่นดิน ทำไมพวกมึงไม่เสนอหน้าออกมา มึงแค่สงสัยพันตำรวจโทดรทักษิณมึงหาว่าเขาโกงแต่ไอ้เหี้ยพวกนี้ปล้นชาติมึงเสือกไม่เอา มึงเสือกไม่แตะต้องแม้แต่นิดเดียวแล้วพวกมึงมีปัญญาตรงไหน ผมอยากจะถามประชาชนว่าเนี่ยไอ้หน้ากากขาวมึงมีปัญญาตรงไหนการแสดงออกของมึงคืออะไรครับอคติทางการเมือง มาตราที่ควรจะแก้ไขมากที่สุดณตอนนี้ปลดล็อกก็คือมาตราสามศูนย์เก้า เอาสามศูนย์เก้าออกไปผมอยากจะรู้ว่าไอ้องค์กรอิสระมึงจะทำยังไงไอ้คณะคมชเนี่ยไอ้สันดานเลวพวกนี้ไอ้พวกระยำพวกเนี้ย ที่มันทำกับประเทศไว้ใครจะรับผิดชอบแล้วมึงจะแก้ตัวยังไง ฝ่ายการเมืองก็ต้องเร่งทำคุณไม่ต้องไปสนใจเวลาเขาทำพวกเราอะฮะเวลาเขาปฏิวัติเขาเคยคิดถึงน้ำใจบ้างไหมเขาเคยคิดถึงประชาชนบ้างไหมฮะแม่งปฏิวัติหน้าตาเฉยประเทศชาติเสียหายใครรับผิดชอบประชาชนแม่งก็ต้องรับผิดชอบอยู่วันยังค่ำฮะ และไอ้ทหารล่ะฮะไอ้คนไอ้คนที่ปฏิวัติล่ะใครอะกล้าเสนอหน้าออกมารับผิดชอบไหมฮะ ไหนบอกว่าเป็นชายชาติทหารกันยังไงฮะ ทำแล้วหมกเอาไว้ความเสียหายของประเทศตั้งแต่ รัฐประหารมามาถึงวันนี้นั่นแหละเงินผลกระทบของมันฮะ ผลกระทบที่เราต้องเป็นหนี้เป็นสินล้างผลาญประเทศกันฮะ ก็ใครล่ะครับที่ไปยุให้ทหารมาปฏิวัติสร้างแล้วก็บิ้วกันครับ ก็ไอ้พันธมิตรไงไอ้หน้ากากขาวไง ไอ้พวกสันดานเลวเนี่ยฮะที่ยอมรับว่าเสื้อเหลืองออกมาปกป้องพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะที่พระองค์ท่านเป็นประธานองคมนตรีไง ไอ้เปรมไง ที่กลุ่มพันธมิตรออกมาปกป้องผมถามแล้วคนไทยถูกใครปกป้องไม่มีใครปกป้องคนไทยเลย วันนี้ก็ปล่อยให้กลุ่มพันธมิตรแม่งเพ่นพ่านใส่หน้ากากขาวมาเพราะอายหรืออะไรไม่รู้ แต่เราจะนิ่งเฉยไม่ได้ประชาชนจะนิ่งเฉยไม่ได้คุณต้องสำนึกว่าวันนี้เนี่ย ผลกระทบที่เกิดขึ้น มันก็คือหนี้สินที่พอกพูนเป็นหลักล้านล้านบาทไปแล้ว ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่ยังไม่ได้ไปตรวจสอบถึงงบลับ แล้วก็งบที่ซื้ออาวุธในขณะประกาศพรบฉุกเฉินในขณะที่ประกาศกฎอัยการศึกครับ เอาเงินไปล่อกันครับ เก้าหมื่น กว่าล้าน งบลับอีก หนึ่งหมื่น ล้าน งบค่าปฏิวัติอีก หกพัน ล้าน ตกลงแล้วคนไทยแม่งต้องจ่ายทั้งหมดครับพวกเราเนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบหมดครับแต่มันไม่มีใครออกมา มีแต่คนเสื้อแดงออกมาต่อต้านบางคนบอกว่าคนเสื้อแดงแม่งออกมาก่อความวุ่นวายบ้านเมืองพวกมึงเนี่ยสันดานอย่างพวกมึงเคยรู้ไหม ที่พวกมึงหดหัวอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วมึงมาด่ารัฐบาลมึงมาโวยวายรัฐบาลเนี่ยพวกมึงนั่นแหละสมรู้ร่วมคิดกันนิ่งเฉยไม่จัดการกับคณะรัฐประหารวันนี้ประเทศชาติเสียหายอย่างยับเยินเพราะใครเพราะไอ้คนเหี้ยอย่างพวกมึงนั่นแหละที่อยู่เฉยๆ ความย่อยยับของประเทศนี้มาจากใครอ่ะมาจากไม่หือไม่อือกูไม่เอากูกลัว กลัวแล้วมึงจะเสือกบ่นนะ มึงอยู่เฉยๆหุบปากไปเลยถ้าคนเสื้อแดงจะออกไปนั่นคือเขามาปกป้องประเทศปกป้องผลประโยชน์ของประเทศนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเสื้อแดงวันนี้เนี่ยทำถูกเพราะว่ากำลังจะมาจับโจร กำลังจะเปิดเผยพฤติกรรมชั่วของโจรพวกมึงต้องสำนึก ครับ เอาอ่านด่วนนะครับ อ้าวพี่แหม่มนะครับหมู่บ้านถาวรนิเวศนะครับช่วยบริจาคนะครับเวทีกปหนึ่งพันบาทนะขอบคุณนะครับนะฮะ ก็ให้ถูกหวยนะครับคืนนี้ <laughs> ครับเฮงๆครับเฮงๆครับ อ้าว ถามว่าคนไทยควรจะทำยังไงขณะนี้ คนไทยควรจะอยู่เฉยๆควรจะปล่อยให้เห็นอย่างนี้เหรอฮะเป็นอย่างนี้เหรอครับ กระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คนไทยทั้งหลายเนี่ยไม่ได้รู้ แต่คนเสื้อแดงรู้แล้วมาหาว่าคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมือง ฟังจากไอ้นั้นก็ว่าไปนี้ฟังไอ้นี้ก็ว่าไปไอ้นั้นสรุปแล้วคนเสื้อแดงไม่ดี แต่คุณเคยคิดไหม สองสถานะสองกลุ่มสองคนกลุ่มพันธมิตรกับกลุ่มคนเสื้อแดงไอ้หน้ากากขาวก็คือกลุ่มพันธมิตรแหละครับ กลุ่มพันธมิตรออกมาปกป้องอำมาตย์ ไม่เอาระบอบทักษิณ แต่คนเสื้อแดงเอาระบอบทักษิณไม่เอาอำมาตย์ไม่เอาเผด็จการ คุณจะยืนอยู่ข้างไหนคุณเลือกเลยครับคุณไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่ตรงกลาง เพราะการที่คุณอยู่ตรงกลางคือคุณเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวเพราะอะไรครับกูจะเอาประโยชน์อย่างเดียว กูไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นยังไงประเทศชาติจะเสียหายยังไงก็แล้วแต่ใครชนะกูอยู่ตรงนั้น ดูความเหี้ยของคนฮะดูความเห็นแก่ตัวของคนฮะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองคิดดูสิครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราสมควรไหม เราสมควรที่จะอยู่นิ่งเฉยไหมต่อความเสียหายของประเทศลูกหลานเราจะทำยังไงครับกับความเห็นแก่ตัวที่มันมีอยู่ขณะนี้ ไม่ออกไปเพราะคนเสื้อแดงเคลื่อนขบวนจะเป็นจะตายแม่งรถติดฮะด่าว่ารถติดเพราะคนเสื้อแดงออกมา กูออกไปเสียสละเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติมึงอะควรจะสำนึก มึงจะมาบ่นหาเหี้ยอะไรพวกพวกมึงไม่ได้ออกมา แต่คนเสื้อแดงเขาเสียสละ นั่นแหละครับ หน้าที่ของคนเสื้อแดงก็ทำของตัวเองอย่างเต็มที่ ตากแดดตากฝนตากลม เพื่อแสดงเป็นเชิงสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเฮ้ยกูมาต่อสู้กับระบบเผด็จการที่มันโกงกินบ้านเมืองมันปล้นชาติปล้นแผ่นดินไป แต่ถามว่า วันนี้เนี่ย การที่คนเสื้อแดงออกมาเนี่ยครับเสียสละเพื่อประเทศชาติพวกคุณเคยสำนึกบ้างไหม ว่าที่เขาเสียชีวิต เขาออกไป ออกไปไล่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งมันโกงคะแนนเสียงของเขามา แต่คุณกลับบอกว่าคนเสื้อแดงไปเผาบ้านเผาเมืองอะไปดูต้นเหตุสิครับไอ้ตุลาการแม่งกระแสนจะเฮี้ยครับแทนที่มันจะมองเห็นว่าอ๋อไอ้พรรคประชาธิปัตย์แม่งไปโกงคะแนนของพรรคเพื่อไทยเข้ามา สี่สิบคน มันโกงเข้ามาเห็นเห็นครับก็รู้อยู่ว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนแต่ตุลาการแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่างครับกับยุยงส่งเสริมอะ การจัดตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปจัดตั้งในค่ายทหารไปแถลงนโยบายที่กระทรวงต่างประเทศไม่ถูกคันลองคองธรรมอยู่แล้ว แต่ก็เสือกยอมรับกันฮะตุลาการประเทศไทยแม่งยอมรับ ไม่ได้ช่วยกันปกป้องเลยฮะ ไม่ช่วยกันให้ร้ายไม่ช่วยกันจัดการกับ โจรผู้ร้ายพรรคประชาธิปัตย์ก็เหมือนโจรนะครับวิ่งราวเข้ามา วิ่งราวพรรคเพื่อไทย ได้ไปสี่สิบสสแล้วยังไงครับถูกต้องเหรอฮะพอคนเสื้อแดงบอกเฮ้ย กูเลือกมันมา แล้วมันเสือกทรยศกูไม่เอามันกูให้มึงยุบสภาเพราะมึงโกงเข้ามาปรากฏว่าตุลาการแม่งนิ่งเฉยไม่พูดที่อะไรกันสักอย่างฮะ แล้วก็ปล่อยให้ทหารใช้กองกำลังมาเข็นฆ่าประชาชน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม่งเข็นฆ่าประชาชน สิ่งสำคัญที่สุดเลยครับออกมาปกป้องอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ออกมาปกป้องทหารว่าอย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นทหารอย่าไปก้าวล้ำเขาอย่าล้ำเส้นนะล้ำเส้นเหี้ยอะไรมึงมาล้ำเส้นประชาชนเนี่ยกูยังไม่พูดเลย วันนี้ถ้าเราไม่จัดการเรื่องพวกนี้ถ้าประชาชนไม่ทำประชาชนไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันทำผมถามหน่อยครับประเทศไทยมันจะเดินต่อได้ยังไง พวกคุณจะยอมอยู่ในสถานะที่ลำบากแบบนี้เหรอฮะ คนเสื้อแดงออกมาเพราะต้องการปกป้องประเทศนี้ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศนี้ โดยเฉพาะกลุ่มกวป ที่ออกมาต้องการตีแผ่ความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นกับแผ่นดินไทยโดยตุลาการโดยกระบวนการตุลาการอำมาตย์ เราต้องการอย่างนั้นเราต้องการประจานให้เห็นว่ามันทำอะไรกัน ผมพูดหลายครั้งแล้วก็จะพูดทุกเวทีอมเรศศิลาอ่อน ทำประเทศชาติเสียหายหกหมื่นหกแสนหนึ่งหมื่นล้านบาท ตุลาการประเทศไทยแม่งเหี้ย ปรับแค่สองหมื่นบาทรอลงอาญาสองปีถามว่ามันเหี้ยไหมครับกับความเสียหาย ใครรับผิดชอบ ไอ้ตุลาการมันออกมารับผิดชอบเหรอครับ มันตัดสินแล้วก็ตัดสินเลยแต่คนไทยก็ไม่รู้ก็ควายกันอยู่อย่างนี้แหละครับ มันโกงไปเอาไปให้ใครครับเอาไปให้คนรวยครับ คนรวยได้แล้วคนจนทำอะไร คนจนมัวแต่มานินทากันเหรอครับมาบอกว่าเสื้อแดงก่อความวุ่นวายเพราะคนเสื้อแดงต้องการออกมาประจานการทำหน้าที่ของตุลาการที่มันประพฤติมิชอบกัน นั่นคือหน้าที่ของเรากวปจึงเน้นย้ำอย่างเหลือเกินว่าวันนี้จะต้องจัดการกระบวนการตุลาการอุบาทให้ได้ ให้พวกมันออกไป มันจะอยู่ไม่ได้ถ้าอยู่นี้ประเทศนี้มันสงบสุขไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง เราต้องช่วยกันครับ มีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องรวบรวมกำลังพลให้มากที่สุดในวันที่หนึ่งสิงหา เราจะไปประกาศว่าเราจะไม่เอามาตราสามศูนย์เก้าซึ่งปกป้องอำมาตย์ซึ่งปกป้ององค์กรอิสระตัดพวกมันออกไป ร่วมไม้ร่วมมือกันรวมพลังกันครับพ่อแม่พี่น้อง ทางเดียวเท่านั้นที่ประเทศไทยจะได้รับประโยชน์กลับคืนมาอมเรศศิลาอ่อนจะต้องติดคุกและจะต้องยึดทรัพย์ของมันทั้งหมด รวมทั้งไอ้ชวนหลีกภัย ซึ่งเป็นต้นเหตุของปลส วันนี้ปปชมันทำยังไง พ่อแม่พี่น้องประชาชนรู้ไหมปปชมันบอกว่าชวนหลีกภัยไม่มีความผิด ทั้งที่ไอ้ชวนหลีกภัยเป็นคนแต่งตั้งอมเรศศิลาอ่อนประธานปลสที่ออกกฎหมายเองชงเองกินเองวันนี้ประเทศไทยเสียหายจากใครก็จากพวกมันไงพรรคประชาธิปัตย์ ประชาชนก็ควายกันครับก็ไม่รู้ ว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตัวเองถูกโกง พันตำรวจโทดรทักษิณแค่ถูกสงสัยว่าเลี่ยงภาษี หนึ่งพัน ล้านบาท แต่ความเสียหายเนี่ยแค่ไอ้อมเรศศิลาอ่อนเนี่ย หกแสนหนึ่งหมื่นล้านบาทไม่เห็นพวกมึงออกมาทวง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะฮะ นะพี่น้อยให้มา ขอบคุณมากครับ ที่สำคัญนะครับ วันนี้ถ้าเราไม่ผนึกกำลังกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงยังไม่เข้าใจคำว่าตาสว่างคืออะไร ตาสว่างคือเห็นเหตุผลที่เราจะสู้ วันนี้รูปธรรมนามธรรมมันจะออกมาชัดเจนนะนามธรรมก็คือเรายังมองไม่เห็นเลยว่าประชาธิปไตยอยู่ตรงไหน เราถามว่าประชาธิปไตยอยู่ตรงไหนครับ ประชาธิปไตยเดินไปเรื่อยๆเรายังไม่รู้จุดหมายปลายทางว่ามันคือสิ้นสุดตรงไหน แต่หากวันนี้เนี่ย พวกเรารวมพลังกันประชาธิปไตยของเราก็คือพลังของประชาชนอำนาจต้องอยู่กับประชาชนนั่นคือประชาธิปไตย มาตราแปดสิบเจ็ดระบุเอาไว้ ว่าให้พวกเรามีสิทธิ์ทุกอย่าง เราตามหาอำนาจของเราครับอำนาจของเรามันก็คือประชาธิปไตยที่ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินและประชาชนสามารถกำหนดบทบาทของประเทศนี้ได้ว่าจะเป็นแบบไหน พ่อแม่พี่น้อง ทางเดียวเท่านั้นที่เราจะชนะทำสองอย่าง อย่างแรก ยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้าตัดอำนาจของอำมาตย์ออกไป ตัดอำนาจเผด็จการออกไป ตัดอำนาจองค์กรอิสระออกไป สอง เพิ่มอำนาจให้ประชาชนโดยการจัดตั้งสภาประชาชนขึ้นมาทั่วประเทศ ให้มติจากประชาชนเท่านั้น นี่คือทางออกที่กปนำเสนอแต่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ ถ้าหากเราทำสำเร็จประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่วันนี้จะทำยังไงก่อนครับวันที่หนึ่งสิงหาไปรวมกันฮะ แล้วก็กดดันสภาว่ายังไงซะ ก็แล้วแต่คุณต้องเอามาตราสามศูนย์เก้าออกไปก่อน ไม่ออกไม่ได้เอาสามศูนย์เก้าออกไปคุณจะตั้งสสรผ่านวาระสามผ่านไปเลย แต่สิ่งต้องต้องแก้ก่อนสามศูนย์เก้าเพื่อไม่ให้มันปฏิวัติระหว่างทางครับ เพราะต้องใช้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับปีห้าสิบถึงสองปี กว่าจะตั้งสสรกว่าจะร่างกว่าจะดำเนินการเบ็ดเสร็จแล้วฮะสองปีฮะ แล้วหากสองปีเนี่ยเกิด มันคึ้มอกคึ้มใจปฏิวัติขึ้นมาใครจะทำไม หรือว่าตุลาการ ที่เป็นตุลาการอำมาตย์ ยุบพรรคเพื่อไทยขึ้นมาทำยังไงครับ ในระหว่างทางทำยังไงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งเอาอำนาจของประชาชนขึ้นมาก่อนแล้วก็ดักทางอำนาจในสามศูนย์เก้าก่อนครับแล้วให้มันจบ วันนี้เนี่ยประชาชนตามหาก็คือประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเราต้องนึกถึงคำนี้เอาไว้ พ่อแม่พี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ดังๆสู้ไม่สู้ ขอบคุณมากครับ